สวัสดีครับ วันนี้พามาชมนาของคุณป้าพรนะครับ อ่าที่อยู่ท่าตะเคอ นะครับ มาดูวันนี้ป้าพรทำหอมปทุมนะครับ อายุข้าวได้ อ่าหนึ่งเดือนกับอีกห้าวันนะครับ ดูนะครับ
ข้าวป้าพรที่ฉีดเทนเดอร์ไว้สิบวันนะครับ พอได้อายุยี่สิบวันใส่เลสลาวาไร่ละหนึ่งกระสอบ และได้ฉีดกิ่งทองหนึ่งรอบ
ข้าวเขียวใบตั้งเลยนะครับ
ดูกันนะครับ
สมบูรณ์มากเลย ดูใกล้ๆกันนะครับ นะครับ หอมปทุมนะครับ ข้าวของป้าพร นี่นะครับ วันนี้พามาชม นะครับ สวยงามมากเลย สมบูรณ์นะครับ แมลงไม่มีรบกวนเลยนะครับ นะครับ สุดยอดมากเลยครับ สวัสดีครับ